แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ ห้าร้อย คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับ รถถังใหม่ของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า รวมชื่อช่องว่า Auto Update ไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนาและมีการเว้นวรรคตามที่ร้องขอครับ Auto Update สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Update ช่องที่นำเสนอข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก และรวมไปถึงความเคลื่อนไหวสำคัญในประเทศไทยของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังใหม่ของประเทศไทยที่ถูกเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาอาวุธภายในประเทศ ประเทศไทยได้พัฒนาและเปิดตัวรถถังหลักรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า เสือไทย ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีการออกแบบขั้นสูงจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับกองทัพไทยในการปกป้องประเทศ และพร้อมตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เสือไทย ยี่สิบห้า มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนธรรมดาและกระสุนเจาะเกราะแบบทันสมัย รวมถึงระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติแบบดิจิทัลที่สามารถจับเป้าหมายได้ทั้งในกลางวันและกลางคืนอย่างแม่นยำ ตัวรถถังได้รับการออกแบบให้มีเกราะป้องกันหลายชั้น สามารถทนต่อการโจมตีจากอาวุธต่อต้านรถถัง รวมถึงโดรนติดอาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ active ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธนำวิถีที่เข้ามาใกล้ตัวรถ ภายในห้องโดยสารมีการพัฒนาให้รองรับลูกเรือจำนวน สาม คนคือผู้ขับผู้เล็งและผู้บังคับบัญชาพร้อมระบบควบคุมที่เป็นดิจิทัลทั้งหมด เพิ่มความสะดวกในการใช้งานและลดความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ เครื่องยนต์ของเสือไทย ยี่สิบห้า เป็นดีเซลเทอร์โบขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ในด้านของราคารถถังเสือไทย ยี่สิบห้า มีราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทต่อคัน ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงตามอุปกรณ์เสริมและจำนวนที่จัดซื้อ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับคุณสมบัติและความสามารถที่ได้รับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับรถถังใหม่ของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของไทย หากคุณชื่นชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Update แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณคอรัส